สวัสดีครับเมื่อวานคือวันอาทิตย์ที่ 15 มีนาคมเป็นวันที่หลายคนเจอภาวะว่า ฝนตกแล้วก็ฝนตกฟ้าร้องแล้วก็ลมแรงหลายที่ที่หลายคนเห็นข่าวก็จะเจอภาวะป้ายบ้างอะไรบ้างนะครับที่นี่ครับบ้านโฟมสีเมืองนนท์ Mrpaint เมืองนนท์ช่างรู้คู่บ้านเราก็เจอภาวะครับแต่ภาวะแบบไหนเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับวันนี้เราอยู่บนชั้นลอยนะครับชั้นลอยส่วนนี้ก็คือชั้นที่นี่ครับเก็บพวกงานแผ่น EP Foam ต่างๆนะครับเคาน์เตอร์ครัวแบบรกๆนะครับเพราะที่นี่เราก็เป็นที่อบรมนะครับและนี่ก็คือในส่วนของเคาน์เตอร์ครัววางไว้อยู่นะครับ แล้วก็นี่ทั้งหมดเป็นงานโฟมหมดเลยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมพามาให้ท่านดูนะครับนี่คือในส่วนของ หลังคาที่เราทำไว้นะครับหลังคานี้ เป็นหลังคาที่ทำไว้นานแล้วนะครับแล้วก็เป็นการใช้ในส่วนของแผ่นนะวางนะครับโดยมีคนที่มาช่วยทำตอนนั้นเป็นผู้หญิงนะครับมานั่งทำอยู่คนเดียวนะครับก็ใช้ไม้เสียบนะครับก็คือใช้ไม้เป็นตัวล็อกเสียบซ้ายเสียบขวาเสียบซ้ายเสียบขวานะครับแล้วก็ที่ผมไม่เห็นนะครับ จากพายุและลมเข้าที่ผ่านมานี้ครับ ถามว่ามีหลุดไหมครับเนื่องจากทั้งหมดนี้เสียบด้วยไม้หลุดครับนี่ครับแผ่นนู้น1แผ่นแผ่นนี้1แผ่น2แผ่นนะครับผมเอามาเก็บไว้ตรงนี้นะครับที่เหลือที่เราใช้หลักการไม้เสียบซ้ายเสียบขวาในการล็อกไว้นะครับยังคงอยู่ในแต่ละจุดนะครับแต่ละจุดที่ยังคงอยู่ส่วนนี้นะครับนี่บันได แล้วก็นี่ก็ส่วนที่เราทำไว้นะครับ ก็ทั้งหมดนี้คือวางอยู่บนหลังคา ลอนคู่แบบนี้นะครับก็เดี๋ยวต้องมานั่งจัดสรรกันใหม่นะครับ สิ่งที่พังไปนี่ครับ เสาเหล็กครับเสาเหล็กนี่เกิดความเสียหายนะครับเสาเหล็กนั้นเกิดความเสียหายก่อนนะครับที่ล้มลงจากแรงลมนะครับแต่ว่า สิ่งที่เราเห็นนะครับนี่คือก็ตั้งอยู่ทั้งหมดนี้คือตั้งอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ใช่ว่าเป็นแบบนี้ครับคือเราทำไว้แล้วก็ตั้งอยู่นะครับแล้วก็แผ่นนี้อยู่นะครับวันนี้ก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่เอามาเห็นว่าวันนี้ ท่านมั่นใจได้ว่าการใช้แผ่น EPSS ในการทำงานก่อสร้างนั้นก็สามารถที่จะอยู่ได้คงทนแล้วก็อยู่ได้ยาวนานนะครับนี่คือให้เห็นจาก ผ่าน ลมและฝนพายุที่เข้ามาเมื่อวันที่ 15 มีนาคม พ.ศ. 2563 ที่หลังคาบ้านโฟมสีเมืองนนท์นะครับแล้วก็แม้แต่ส่วนนี้นะครับลมที่ตีเห็นไหมครับว่าที่เราวางไว้มันไม่ได้ปลิวกันไปแบบง่ายๆอย่างที่เรากังวลนะครับแต่ถ้าเรายกเห็นไหมครับมันก็ขึ้น นี่คือส่วนหนึ่งที่ให้ท่านเห็นและมั่นใจในการใช้ระบบแผ่น EPSS ในการทำงานนะครับก็เราเปิดอบรมกันทุกเดือนนะครับในการใช้ระบบ EPS Foam นะครับก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์ผมได้ครับ 0917893563 นะครับอ๋อและให้ดูว่าหลายคนถามว่าทำไมถึงเราไม่ใช้ PU Foam ในการฉีดกันร้อนนี่นะครับเห็นไหมครับว่านี่คือสิ่งหนึ่งของ PU Foam นะครับพอมันเจอแดดนานๆเข้านะครับมันก็จะ เหลืองแล้วกรอบแบบนี้นะครับถ้าเราจับ มันก็จะยุ่ยติดมือมาแบบนี้นี่เห็นไหมครับว่านี่คือข้อจำกัดของการใช้ PU Foam นี่ขนาดอยู่ใกล้ๆนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ นี่นะครับนี่คือส่วนหนึ่งก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่ให้เห็นนะครับว่าใครที่สนใจระบบต่างๆก็ติดต่อมาที่เบอร์ผมครับ 091-789-3563 Line @sunchai ขอบคุณครับ